ใครทดสอบพลังงานลึกลับกับเราแล้วไม่แจ้งล่วงหน้า เราไม่ใช่ของเล่นใคร ทดสอบให้คนมาสะกดบีบขมับเราดูดสมอง แทงเราเจ็บปวดด้วยพลังงานลึกลับนะคะ คงรู้นะคะ ใครที่ทดสอบอยู่เบื้องหลังก็ผลงานหลายชิ้นนะคะ ที่ทำเราเจ็บ แล้วพลังงานลึกลับมันส่งผลกลับไปเลิกนะคะ ทำไมไม่แจ้งให้เรารู้บ้าง ทำไมทำกับเราแบบนี้ ทำไมแทงข้างหลัง
ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขผู้เสียชีวิตมากที่สุดในรอบ ห้า ปี มีอาคารบ้านเรือนถูกไฟป่าเผาเสียหายไปแล้วอย่างน้อยๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หลัง นี่คือสภาพจากทางอากาศนะครับ ให้ท่านผู้ชมเห็นภาพว่าพื้นที่ชายฝั่งในบางเมืองของรัฐฮาวายตอนนี้เสียหายอย่างหนักจากไฟป่าที่ยังคงควบคุมไม่ได้บางส่วน ขณะเดียวกันครับ อีกด้านหนึ่งเรื่องของคำเตือนพายุ ข้อมูลจากทางสำนักสมุทรศาสตร์และบรรยากาศแห่งชาติยังสูงอยู่เกือบจะมิดหลังคาบ้าน ร้านค้าและร้านอาหารแถวแถวหาดนางคอย ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวริมฝั่งโขง ซึ่งชาวบ้านตอนนี้นี้ว่าเขื่อนขนาดใหญ่ในฝั่งสปปลาว เตรียมที่จะปล่อยน้ำลงสู่แม่น้ำโขงอีกรอบหนึ่งในวันพรุ่งนี้ เพราะฉะนั้นก็ต้องเตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์กันก่อน
ผู้เห็นเหตุการณ์บันทึกภาพรถยนต์หลายคันถูกน้ำท่วมจนสภาพพังยับเยินกลายเป็นซากเกลื่อนบริเวณจุดหนึ่งในกรุงปักกิ่งของจีน หลังจากที่ฝนตกลงมาอย่างหนักจากอิทธิพลของพายุไต้ฝุ่นทกซูรีตั้งแต่ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้หลายพื้นที่ทางตอนเหนือของจีนนะคะ เจอน้ำท่วมสูงค่ะ สร้างความเสียหายต่อยานพาหนะและทรัพย์สินเป็นจำนวนมาก สื่อทางการจีนรายงานว่าภัยพิบัติในครั้งนี้ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตไปแล้วอย่างน้อย ยี่สิบ คนและสูญหายอีกกว่า สิบเก้า คนนะคะ
ประกาศเตือนภัยขั้นสูงสุดและอพยพประชาชนไปไว้ในที่ปลอดภัยด้วย นอกจากนี้มณฑลเหอเป่ยนะคะ มีภาพของวินาทีชีวิตค่ะ ในการช่วยเหลือชายคนหนึ่ง ซึ่งติดอยู่ในรถที่ถูกพัดลอยไปกับกระแสน้ำด้วย ให้คุณผู้ชมติดตามชมภาพนี้ไปพร้อมกันก่อนค่ะ
洪流一度没过车顶，被困人员艰难的。
นี่แหละค่ะ เป็นภาพเพจ ซี ซี ที วี ได้เผยแพร่นะคะ เป็นวินาทีชีวิตเลยทีเดียวค่ะ รถยนต์คันนี้
ใครที่อยู่เบื้องหลังการทดสอบพลังงานลึกลับกับเรานะคะ
ถูกกระแสน้ำพัดพานะคะตกลงไปในกระแสน้ำที่เชี่ยวกรากแล้วก็
เลิกนะ